เอา
สวัสดีค่ะร้านดวงเศรษฐีนะคะ วันนี้เราจะพามาชมเขาทำดาบแร่เหล็กน้ำพีนะคะ ดูค่ะ ดาบยักษ์จริงๆเลยค่ะ
นี่ทำจากแร่เหล็กน้ำพี100%เลยนะครับถลุงมาใหม่ๆนี่ยังไม่เข้ารูปเข้าร่างอยู่นะครับ ตอนนี้ ตากำลังทำวิธีเจียอยู่ครับโอ้โหผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เคยเห็นเนี่ยดาบใหญ่ขนาดนี้ ความยาวเท่าไหร่นะตาเนี่ย
เนี่ยวัด
เดี๋ยววัดให้ดู
โอ้โห
นับเป็นเซนกันทั้งบนก็เอานิ้วเอา
ดูความหนาครับ เหล็กเป็น10 กิโลนะครับ
มีคนจองแล้วนะคะเล่มนี้
157
157
57 เซน
157 157 เซนครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ดาบยักษ์
60 กว่านิ้ว
อันนี้ฝีมือตาครับตาทำนะนี่
61 นิ้ว
อันนี้เหล็กประมาณกี่กิโลนะตา
10 โล
10 โล
10 โล โอ้โห สุดยอดเอาไปไว้พิพิธภัณฑ์ <laughs> ใหญ่ขนาดนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่ว่าเขาถลุงเสร็จแล้วที่ว่ามาจากที่ว่าถลุงเสร็จแล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ